ตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านกาแฟ 60 Plus Bakery and Chocolate Cafe นะครับ แล้วก็อันนี้พิเศษก็คือว่าเป็นสาขาที่ทำเนียบรัฐบาล ที่เรามาเปิดร้านที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการสนองนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่ท่านให้แนวทางตลอดเวลาว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ในร้าน 60 Plus เนี่ยนะครับก็คือคนพิการที่ทางศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการฝึกเพื่อให้เขามีงานทำแล้วก็มีรายได้ เราต้องการให้คนพิการเนี่ยปรับตัวเข้าสู่สังคม แล้วก็สามารถที่จะดำรงชีพอยู่ได้ด้วยตัวเอง สำหรับร้าน60 Plus Bakery and Chocolate Cafe แห่งนี้นะครับเพิ่งเปิดเมื่อวันศุกร์ที่ 7 สิงหาคม โดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีท่านกรุณาให้เกียรติมาเปิดร้านที่นี่ด้วยตัวเอง เราได้ปรับปรุงร้านนี้ขึ้นมาใหม่ โดยเป็นร้านซึ่ง มีอารยสถาปัตย์เรามีการสร้างทุกอย่างให้คนพิการ โดยเฉพาะพิการทางด้านการเคลื่อนไหว สามารถที่จะเข้าร้านได้โดยสะดวก รวมทั้งผู้สูงวัยก็สามารถที่จะเดินขึ้นทางลาดได้โดยไม่ต้องขึ้นทางบันได รวมทั้งเราก็มีอักษรเบรลสำหรับคนตาบอด อันนี้น้องยุ้ยเป็นหัวหน้านะครับ ก็เป็นผู้จัดการร้านนี้ก็เป็นคนช่วยดูแลนะฮะแล้วก็เราก็มีน้องๆช่วยทำงาน ก็เป็นด้านของหูการได้ยิน เวลามาซื้ออาจจะต้องใช้ภาษามือนิดนึง แต่ว่าง่ายนิดเดียวเราก็จะมีเมนูตรงเนี้ยนะฮะให้ลูกค้า นะครับ สามารถที่จะสั่งติ๊กติ๊กติ๊กก็จะเป็นการช่วยน้องเขาพอติ๊กปั๊บน้องเขาเห็นเขาก็สามารถคีย์แล้วก็สั่งได้ ในร้านเนี่ยเราก็จะมีบาริสต้าก็คือเครื่องดื่มทั้งกาแฟทั้งช็อกโกแลตโยเกิร์ตแล้วก็นม ที่สำคัญก็คือเราไม่เหมือนร้านกาแฟอื่น เพราะว่าเรามีช็อกโกแลตของเราเอง ช็อกโกแลตนี้ก็เป็นโครงการที่เราร่วมมือกับทางกลุ่มช็อกโกแลตมาร์คมินที่อยู่ที่เชียงใหม่ อันนี้ทำโดยคนพิการ นอกจากช็อกโกแลตแล้วเรายังมีขนมปังยามาซากิ อันนี้ก็เป็นความร่วมมือระหว่าง APCD กับยามาซากิ ของทั้งหมดเนี่ยผลิตที่ร้าน 60 Plus ตรงบ้านลาดวิถี ตอนเช้าผลิตเสร็จปั๊บเราก็รีบมาที่นี่ เพราะฉะนั้นขนมปังก็สดทุกวัน อันนี้เป็นขนมปังยามาซากิ ซึ่งเป็น signature ของที่ร้าน มีคำว่า 60 Plus ไม่สามารถหาของชิ้นนี้จากยามาซากิสาขาอื่นได้ ทั้งหมดนี้ก็เป็น กิจกรรมของร้าน 60 Plus
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยครับช็อกโกแลตก็ดีมากเลยนะครับครับน้ำส้มก็ แทบจะทานเกือบทุกเช้าอะครับ